ตาหวาน นี่แกพาใครเข้ามาในบ้านอีกแล้วฮะ
ก็บอกตาหวานว่าเขาคืออัญมณีอะค่ะคุณหญิงแม่
ดิฉันอัญมณีค่ะ ลูกพ่อเพิ่ม หลานสาวกำนันแปะค่ะ
สองอัน
นี่ก็อัน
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 สองอันเลยนะแม่
นี่ นางตัวปลอม ดูเครียดๆนะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่นี่คะ อันไม่คิดมากอยู่แล้วล่ะค่ะ
ในเมื่อมันถึงขนาดนี้แล้วผมว่า ผมกระหน่ำทั้งสองอันเลยก็ได้นะ สี่อันก็ได้
จูเนียร์ อย่าบอกนะจูเนียร์ไอ้ที่หายไปทั้งค่ำทั้งคืนอย่างเงี้ยไปเที่ยวมาดึกดึกดื่นดื่นไม่เข้าบ้านเนี่ยไปแอบกินข้าวต้มรอบดึกกับสาวที่ไหนมาหรือเปล่า
ไปครับ
เฮ้ยโทรหาไม่ติดเลยอ่ะปิดเครื่องหนีเอ็มเหรอ
จูเนียร์ผู้หญิงคนนี้เหรอที่จูเนียร์พาไปกินข้าวต้มรอบดึกอะ คนนี้แหละครับ
โอ้ เมื่อคืนนี้ จูเนียร์เป็นยังไงบ้างอะจูเนียร์นะคะตะกลุ่มตะกรามมาก
ตะกลุ่มตะกราม